สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมินก็จะมารีวิว ของขวัญวันเกิดนะคะ ที่ได้มาโอ้โหชิ้น คนที่ให้มานะคะ เป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนนะชื่อว่าน้องลูกจันนะคะ อยู่ป.1 นะคะ โรงเรียนเรานะอุ้ยชอบมากเลย ค่ะมีให้3ชิ้นนะคะไปเจอกันเลยค่ะว่าคืออะไร นี่ถ่ายในรถเลยนะคะเนี่ย มันก็คือ Squeeze Toy ค่ะ นี่เห็นไหม ถุงแตกเพราะว่าเราแกะที่ไรถุงแตก มาจับไส้กันค่ะ อุ้ยมันดื้อมากเลยอะดื้อเหนียวเหนียวอุ้ย จะเป็นแท็กของคาปิบาราซันนะคะ มาแกะกันไม่ใส่ถุงแล้ว นี่ค่ะ มีลายเส้นด้วยค่ะ เฮ้ยตอนแรกก็นึกว่าแบบอุ๊ยติดมือ ไส้ติดมือเมื่อกี้ ตอนแรกก็นึกว่าแบบว่าจะแข็งแข็งอะไรอย่างเงี้ยแต่ แบบมันบีบแล้วแบบคือนิ่มมากมันไม่เหมือนอันนั้นอะมันไม่เหมือน ลีลาคุมะลีลาคุมะโอ้โหบีบยากมากแข็งมากจริงๆสควิชไท นี่ น่ากินอะ อุ้ยยาก ยากยาก โอเคค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็น ทาดา เป็นเค้กโรคิราโทรินะ สีชมพู อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ ไม่ได้เลือกไม่ได้ซื้อเองนะ แท็กนะคะ แท็กของไบโดนะ นุ่มมากนะ นุ่มมากสโลว์มากแล้วก็กลิ่นหอมมาก นี่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นชิ้นสุดท้าย ชิ้นนี้คือชอบมาก เดี๋ยวเราจะมาแกะแพ็กเกจกันท้ายคลิปนะคะ ชิ้นนี้ชอบมากเลยนั่นคือ ทาดา เป็น Hello Kitty Donut นะคะ แท็กนะคะ ลายเส้น คือถ่ายในรถก็กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะ ตุ้มสโลเลยค่ะ อันนี้คือเรายังไม่ได้แกะเลยนะ เพราะว่าเขาแม็กมา ก็เลยไม่กล้าแกะเรามาถ่ายคลิปก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราก็แกะ Squeeze Toy ไปแล้วนะให้ดูลายเส้นใหม่ แต่ว่าข้างก้นมันข้างใต้อะข้างก้นข้างใต้ตรงเนี้ยมันบุบลงไปเห็นไหม นี่เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ออกมาแล้ว อาจจะเอาไปใส่สกุชชี่อันอื่นนะ เพราะว่าสกุชชี่อันไหนที่แบบบีบแข็งแข็งไม่ค่อยมันมืออ่ะเราจะชอบใส่ แพ็กเกจเอาไว้เพราะว่ามันจะได้มีแบบ texture ที่ดีขึ้น นิ่มมากเลยลื่นๆลื่นๆนะ ไม่มีตำหนิเลย ใช่ไม่มีตำหนิเลย แท็กนะคะ แท็กเบรโดน่ารักมากเลย ต่อไปชิ้นนี้เราอยากแกะมากเลยแต่เราถ่ายคลิปนะ แกะเลย เสร็จแล้วอุ้ยคือแบบมันนิ่มมากแล้วแบบเท่าของจริงๆเท่าของ โดนัทจริงๆเลยอะ วันนี้เพิ่งกินโดนัทเลี้ยงฉลองวันเกิดมาเอง บอกก่อนนะวันเกิดเราวันที่ 19 พฤศจิกายนนะคะ วินนิ่มมากสโลว์ด้วย ลายเส้น มีลายเส้น จะเป็นแท็กนะคะ ว้าว โอเคนะ วันนี้นะคะมิงก็ต้องขอขอบคุณน้องลูกจันทร์มากๆเลยนะคะ ที่ให้ของขวัญวันเกิด ชอบมากๆเลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ มิ้งขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ